ใครที่กำลังจะซื้อสินค้าจาก Apple อย่าไปจ่ายเต็มนะครับ ในเมื่อเรามีวิธีการซื้อที่ถูกกว่า ยังไงเหรอ ตามมา อ่าสวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับ ที่ผมบอกครับว่าทำไมเราต้องจ่ายเงินเต็มครับผมในการที่จะซื้อสินค้าจาก Apple นะครับผม ไม่ได้ไม่สนับสนุนเขานะครับ แต่เขามีทางเลือกให้เราจ่ายได้ถูกกว่าทำไมเราถึงไม่เลือกล่ะครับอ่าตรงไหนล่ะ เราจะซื้อได้ถูกกว่า จริง ๆ แล้ว Apple นะครับผมเขาสนับสนุนการศึกษาครับผมนะครับ ไม่ใช่แต่ประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกครับผม เพราะฉะนั้นในเว็บ Apple นะครับผมพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเลือกประเทศไทยปุ๊บเนี่ยเราจะมีราคาที่ส่งเสริมการศึกษาผมเราเข้าไปตรงนั้นนะผม ผมไม่เชื่อครับว่าคนคนหนึงจะไม่มีใครที่เรารู้จักเลยที่เป็นนักศึกษา หรือเรียนประถม มัธยมนะครับปริญญาตรีนะครับผู้ปกครองปริญญาตรีก็ซื้อได้ครับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสามารถซื้อในราคาพิเศษได้นะครับมีใครหลายคนครับยังไม่รู้นะครับ เราเดินเข้าไปซื้อนี่หน้าช็อปเลยครับผมจ่ายเงินเต็มเลยครับผม ทั้งที่สามารถจ่ายได้ถูกกว่า อย่างเช่นเครื่องละหกหมื่นนะครับผมถูกไปตั้งหลายพันนะผมนะครับผมสนับสนุนนะครับให้ทางเลือกที่ดีกว่าครับผมอ่าเราทำยังไงล่ะ เราไปที่เว็บ Apple นะครับผม แล้วก็กดไปที่ราคาสำหรับนักศึกษา พอกดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราใส่รายละเอียดครับ แล้วราคาที่ขึ้นมาครับเป็นราคาที่ลดแล้วนะครับผมสามารถไปเปรียบเทียบนะครับกับราคาปกติได้เลยครับ ว่าถูกกว่าหลายพัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อได้ครับจำกัดนะครับต่อหนึ่งปีต่อหนึ่งคนนะครับผม อย่างเช่นเครื่อง Mac ครับผม อย่างเช่น iMac ที่ตั้งโต๊ะครับผมสามารถซื้อได้เครื่องเดียวนะครับต่อหนึ่งปีนะครับ แล้วก็พวก Mac mini นะครับซื้อได้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ MacBook ซื้อได้หนึ่งเครื่องลักษณะนี้นะครับซอฟต์แวร์ก็ซื้อได้สองชุดต่อหนึ่งปีนะพวกนี้ต่อหนึ่งปีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ Apple ที วี กับ iPod เนี่ยซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็แต่ราคาเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนสำคัญนะครับ ในการที่เรากดคำสั่งซื้อไปเนี่ย Apple จะถามเรากลับมาครับอีก สองสาม วันครับ มาทาง Apple ไอ ดี ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราต้องตอบให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยที่อยู่นะครับสำคัญนะครับตรงนี้ที่อยู่เราต้องใส่ให้ตรงนะครับ กับโรงเรียนที่คนคนนั้นเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ที่อยู่ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นครับ Apple จะตรวจสอบตรงนี้ครับผม แล้วก็จะพิสูจให้เราครับ ให้เราในราคาพิเศษนะเป็นไงบ้างครับผมก็ง่าย ๆครับ แล้วก็สามารถจ่ายในราคาที่ถูกกว่าได้ครับผมทำเถอะครับ เงินมีค่ามากๆ โอเคครับผมก็นะครับฝาก YouTube Channel HoukandBank ไว้ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับผม จะมีความรู้ดีๆอย่างเงี้ยครับทุกวันเลยครับผมอ่าเจอกันในคลิปความรู้หน้าครับผม HoukandBank ไปก่อนครับ สวัสดีครับ